ทำผิดทำถูกไม่รู้มันย่อมมีผลต่อเวรกรรม
โอ้ยเช้านี้ฉันหิวหิวหิวมาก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 นี่ก่อนทำงานนะ ฉันจะกินข้าวเหนียวหมูปิ้งให้อิ่มเลยจ้ะ ตบท้ายด้วยกาแฟสักแก้วนะเอื้อย
สวัสดีค่ะ
รับรองเลยนะจ๊ะ สดชื่น หลับไม่รู้เรื่องนะจ๊ะ
อ้าว นี่กินกาแฟเนี่ยมันก็ต้องตาสว่างไม่ใช่หรอ
โอ้ยก็จริงอะแต่กินข้าวเหนียวทีไรนะง่วง
เอ้ยฉันก็ง่วงเหมือนกัน
ทีเลยอะ
นี่เช้าๆแบบเนี้ยใครเขากินข้าวเหนียวหมูปิ้งไก่ย่างกันบ้างอะจ๊ะ
ใช่ เขาต้องกินของเบาๆอย่างพวกแซนด์วิชแฮมเบอร์เกอร์สลัด
โอ้โห นี่แซนด์วิชแฮมเบอร์เกอร์สลัด นี่มันอาหารขยะทั้งนั้นเลยนะ นี่ก็แป้ง แป้ง แป้ง แล้วมันจะต่างอะไรจากข้าวเหนียวอ่ะ
เออนั่นดิมันต่างกันตรงไหนอุ้ยเจ็บมาก
สกปรก
ฮะสกปรก
สกปรก
ใครให้พวกเธอใช้มือหยิบแซนด์วิชยะ เขาต้องใช้มีดใช้ส้อมนะ
อ้าว นี่ใช้มือก็ได้นะ กินข้าวเหนียวยังใช้มือเลย
นั่นดิ
บ้านเธอสิจ๊ะกินข้าวเหนียวใช้มืออะบ้านฉันใช้ส้อมจ้ะ ใครเขาใช้มือกินกันบ้าง
ใช่ โลโซสกปรกบ้านนอก ไม่รู้จักวัฒนธรรมกันบ้างเลย
อุ้ยใช้มือกินข้าวเหนียวหยิบแซนด์วิชเบอร์เกอร์นี่โลโซเหรอ
ใช่
เฮ้ย แต่ฉันจำได้นะว่าฝรั่งเนี่ย เวลาเขากินแซนด์วิช กินพิซซ่ากินเบอร์เกอร์ เขาก็ใช้มือหยิบกันน่ะงี้ฝรั่งก็บ้านนอกโลโซดิ
นั่นมันฝรั่งจ้ะ แต่นี่เราคนไทย จะทำอะไรก็ต้องรู้จักมารยาทการ